สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีเมษดูดวงช่วง สิบสี่ ธันวาคม หกหก ถึง สิบสาม มกราคม หกเจ็ด ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก เตรียมโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของตัวตนนะครับ ตัวตนของชาวเมษนั้น เป็นคนที่มีกำลังจิตกำลังใจที่ดีมากๆ ไม่ว่าชาวเมษที่ร่ำรวยหรือชาวเมษที่ไม่ค่อยจะมีเงินนัก แต่ก็มีวิธีการที่ให้กำลังใจตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรแล้วแต่ในเรื่องของการเงิน หรือสุขภาพ คุณก็สามารถฮึดสู้ด้วยกำลังใจที่ดีของตัวเองได้ ซึ่งบางครั้งนะครับก็ชอบเป็นประเภทแบบแอบซุ่มหรือทำอะไรลับๆ โดยไม่ค่อยยอมบอกคนอื่นอีกด้วย ในมุมจิตใจนั้น ชาวแกะ มักจะมีความขัดแย้งในตัวเองสูง และบางครั้งก็ทำอะไรที่เอาแต่ใจดื้อดึงมากเกินไป แต่ มีความรักมีความเที่ยงตรง เก่งในพวกงานประสานนะครับ เรียกว่าสามารถสร้างความกลืนได้เก่งได้ดีทีเดียว กำไลหินมังกรแห่งทิเบต พลังแห่งเทพเจ้าชั้นสูง ชุดหินในกำไลวงนี้จะช่วยเรื่องของพาความสุข ความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ และช่วยสร้างความสมดุลให้กับจิตใจ เสริมสร้างสมาธิที่ดี ทำให้จักระในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้นอีกด้วย จึงส่งผลทำให้สุขภาพ ดีขึ้น และเชื่อว่าจะเพิ่ม เรื่องของพลังแห่งชัยชนะ และอำนาจมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ฉะนั้นกำไลหินชุดนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกสมาธิ และผู้ที่ต้องการอัปเกรด พลังในจิตใจของตัวเองเป็นสำคัญนั่นเอง และเหมาะสำหรับเป็นของขวัญของฝากให้กับคนที่คุณรักอีกด้วย ในมุมถัดไปเรื่องของความสามารถพิเศษและพรสวรรค์ ด้วยการที่ชาวเมษชาวแกะนั้นชอบมีเพื่อนและเอาใจคนเก่งนะครับ รวมถึงชอบการยกยอปอปั้นอีกด้วย ซึ่งการที่เอาใจคนรอบข้างได้ดีได้เก่งเนี่ย มันจะส่งผลดีนะครับ ต่อตัวงานต่อเนื้องานของคุณนั่นเองนะครับ ทำให้คุณสามารถสร้างภาพได้เก่งสร้างภาพได้ดี รวมถึงถนัดในการวางรากฐานนะครับ เพื่อผลประโยชน์อันยาวนานอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุณคบค้ากับใครเนี่ย คุณก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการคบค้าสมาคมกับคนคนนั้นได้ดีนะครับทำให้คุณอาจจะมีในเรื่องของรายได้ในอนาคตอีกด้วย มาดูในมุมเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับชาวลัคนาและราศีเมษนั้นการเงิน ในเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับแม้ว่าชาวเมษจะหาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเงินสดในมือค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่า คุณมักจะใช้เงินของคุณนะครับเพื่อการลงทุนระยะเวลาอันยาวนาน เพื่อสร้างผลประโยชน์ที่ดีซึ่งธุรกิจที่คุณเล็งไว้นะครับและกำลังคิดจะทำอยู่เนี่ยเป็นธุรกิจที่ออกแนวแบบเป็นส่วนตัวซะมากกว่าคุณต้องการอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง มันจึงส่งผลให้คุณเหนื่อยกว่าปกติ อีกทั้งรายได้ที่คุณจะทำใหม่ๆนี้มันก็ยังไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนอีกด้วย ซึ่งปัญหาทางการเงินของคุณในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นออกอาการแบบว่าไม่ค่อยจะพอใช้ เพราะใช้ไปส่วนใหญ่กับการสร้างความสุขสบายให้กับครอบครัว ค่าน้ำมันค่าการเดินทางต่างๆรวมถึงรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะครับคุณก็ต้องควบคุมรายจ่ายของคุณให้ดีที่สุดมิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะเกิดภาวะถังแตกในสิ้นเดือนก็เป็นได้ แล้วการเงินในความคาดหวังของคุณชาวเมษคืออะไรล่ะคำตอบก็คือชาวเมษต้องการมีเงินใช้ที่หรูหราอู้ฟู่ฟู่ฟ้า หรือพูดง่ายๆว่าคุณต้องการความร่ำรวยในอนาคตอันใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเอง เหล่านี้คือความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีของชาวเมษนั่นเอง มาดูในมุมการงานกันบ้างนะครับการงานของชาวเมษนั้นนะครับ ชาวเมษส่วนใหญ่นะครับต้องการทำธุรกิจของตัวเองหรือสร้างธุรกิจของครอบครัว ซึ่งชาวเมษในช่วงนี้นั้นนะครับก็พยายามที่จะหาลู่ทางในแนวทางที่ตัวเองถนัด และมองว่าพยายามที่จะหาในธุรกิจที่สามารถกินยาวหรืออยู่ได้ในระยะเวลาอันยาวนานนั่นเอง โดยคุณพยายามที่จะอิงพื้นฐานความสนใจหรือพื้นฐานองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณเคยสะสมมาอีกด้วย คุณมองว่าหากตัวที่คุณทำนั้นนะครับเป็นตัวที่คุณมีพื้นฐานแน่นอยู่แล้วเนี่ยการต่อยอดความสำเร็จมันจะง่ายกว่าปกตินั่นเอง อย่างเช่นว่าหากคุณมีความสามารถในการขายคุณก็เน้นมองว่าธุรกิจ ที่คุณจะทำสำเร็จก็คือเรื่องของการขายเป็นหลัก หรือหากคุณชอบเรื่องของกีฬาคุณก็มองว่าสินค้าเกี่ยวกับกีฬาก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวคุณได้ หรือคุณมองว่าความสวยความงามเป็นธุรกิจที่เหมาะกับคุณนะครับคุณก็คิดว่าธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวพันกับความสวยความงามนั้นจะต่อยอดในสิ่งที่คุณชอบ และได้เงินอีกด้วยแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังหน่อยสักหน่อยนะครับเรื่องของการงานก็คือคุณไม่ควรที่จะ ลงทุนเยอะจนเกินไปนะครับเพราะคุณอาจจะพลาดหรือเป็นหนี้เป็นสินได้โดยง่ายนั่นเอง ซึ่งชาวเมษก็หวังว่าจะใช้ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ลงทุนน้อย แต่มีโอกาสที่จะเติบโตได้ในระยะเวลาอันยาวนานนั่นเองเรียกได้ว่าสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ยิ่งนานยิ่งดีนะครับทำทีเดียวกินยาวประมาณนั้น แล้วการงานในความคาดหวังในความปรารถนาของชาวเมษคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ งานที่คุณคิดจะทำหรือทำอยู่แล้วเนี่ยเพื่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตเนี่ยให้มันสำเร็จได้โดยเร็วโดยใช้เงินน้อยที่สุดและให้มันเหนื่อยน้อยที่สุดนั่นเอง ในมุมความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนั้นนะครับที่ชาวเมษไม่ค่อยดีในเรื่องรักส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความเย่อหยิ่งจองหองหรือคาดหวังเรื่องของความรักมากจนเกินไปและมักจะเป็นประเภทแบบหวังได้คนหวังได้คู่รักที่ฐานะดีๆเพื่ออะไรเพื่อมาช่วยเรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานและต่อยอดเรื่องของการเงินให้มันดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งเหล่านี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้ความรักไม่ค่อยจะดีนักและมีปัญหาได้ง่ายอีกด้วย แต่ทว่าหากคุณสามารถที่จะลดความคาดหวังของตัวคุณนะครับในเรื่องของ ความรัก ในเรื่องของการเงินออกจากกันแล้วเนี่ย หรือคาดหวังน้อยลงเนี่ยความสุขในความรักก็จะมีมากยิ่งขึ้นด้วยเป็นการทำตัวนั่นเองนะครับความรักมักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า คนชาวเมษนั้นมักจะอิงพื้นฐานแห่งผลประโยชน์ในเรื่องของเงิน ด้วยนะครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจในเรื่องของความรักซึ่งหากเกิดกรณีที่เรียกว่าคบกันแล้วนะครับการเงิน ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย ก็จะยิ่งมีความสุขและรักยืดยาวอีกด้วยนะครับแต่หากคบกันแล้วไม่ดีนะครับการเงินแย่ลงหรือมีปัญหาอยู่บ่อยๆเนี่ยความรักก็คงยากที่จะมีความสุขนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ชาวเมษคาดหวังเอาไว้คืออะไรล่ะคำตอบก็คือชาวเมษปรารถนาที่จะ ได้รับความรักที่มั่นคงช่วยกันต่อยอดสู่ความสำเร็จ หรือหากเป็นไปได้นะครับได้คู่รักที่มียศสูงศักดิ์นะครับหรือคนที่มีฐานะดีเนี่ยชาติกุลดีเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะครับ และผลประโยชน์ทางการเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองเป็นการยกฐานะของคุณไปในตัวนั่นเอง ในมุมคนในสังคมมักมองคุณชาวเมษอย่างไรพวกเขามักจะมองว่าชาวเมษนั้นโลเลและมีอัตตาในตัวเองสูงส่งจนเกินไปนั่นเองนะครับคือแบบไร้เหตุผลในบางครั้งแต่ก็มีความสามารถในการประสานงานดีลงานกับคนอื่นๆเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบขั้นเทพเลยก็ว่าได้มาดูในมุมโอกาสและโชคลาภของชาวเมษกันบ้าง โชคลาภของคุณมักจะเกิดจากการลงทุนที่น้อยๆเพื่อเป็นสินน้ำใจนะครับเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมๆให้เขาแฮปปี้คุณในเรื่องของความห่วงใยและเพื่อต่อยอดว่าเพื่อเขาจะมาเป็นลูกค้าของคุณในอนาคตอีกด้วยเรียกได้ว่าต้องพยายามที่จะสร้างฐานและสร้างภาพที่ดีนะครับโดยใช้ทุนหรือใช้งบประมาณที่น้อยสุดนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของตัวเลขนำโชคดาวเด่นๆสำหรับลัคนาและราศีเมษก็คือเลขสี่เลขหกและเลขแปดนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีเมษดูดวงช่วง สิบสี่ ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม หกเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ